สวัสดีค่ะ นุ้ยจาก HPC Garage ค่ะ วันนี้นุ้ยก็อยู่กับรถ Mercedes-Benz C200 ปี 2010.12 ค่ะ จุดเด่นของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ค่ะ ที่ให้ทั้งความประหยัดทนและซ่อมบำรุงง่ายสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยพาไปดูรอบรถกันนะคะ เริ่มจากที่กระจังหน้ารถนะคะ กระจังหน้าของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แนวนอนอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับดาวฝัง ไฟหน้ารถของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ บอกเลยว่าใสปิ๊งอย่างกับรถป้ายแดงเลยค่ะ แม็กของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นแม็ก AMG ขนาด 17 นิ้วค่ะ พร้อมระบบเบรก ABS ทั้ง 4 ล้อเลยค่ะ กระจกมองข้างของเจ้าคันนี้ก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ด้วยนะคะ สีของเจ้ารถคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ นุ้ยบอกเลยว่าสภาพกริบมากๆค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ รถร้านเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนค่ะ ฝาท้ายของเจ้าคันนี้นะคะ สามารถกดเปิดได้ด้วยรีโมทจากตรงนี้เลยค่ะ และเปิดมาเราก็จะเจอกับห้องเก็บของที่มีขนาดกว้างแบบนี้เลยนะคะ และนี่เลยค่ะยางอะไหล่และแม่แรงยังอยู่ครบเลยค่ะ เดี๋ยวนี้พาไปดูภายในตัวรถกันต่อนะคะ มาถึงกันที่แผงประตูค่ะ แผงประตูของเจ้าคันนี้ก็เป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ กระจกทั้ง4บานก็เป็นแบบออโต้ค่ะ เบาะของเจ้าคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ ทั้งคันรถเลยนะคะ และเบาะคู่หน้าของเจ้าคันนี้ค่ะ ก็ยังปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ มี memory มาให้ถึง 3 ตำแหน่งเลยนะคะ คอนโซลของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นคอนโซลสีดำค่ะ นุ้ยบอกเลยว่าสภาพ เจ้าของเก่าดูแลมาดีค่ะ เหมือนไม่เคยจอดตากแดดเลยค่ะ ไม่เหนียวเลยนะคะ และจอวิทยุของเจ้าคันนี้ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยค่ะ และแอร์ของเจ้าคันนี้นะคะ ก็เป็นแบบออโต้ดิจิตอลค่ะ ปรับแยกซ้ายขวาเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์แบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับปุ่มปรับโหมดการขับขี่ค่ะ เปิดมาตรงนี้ก็จะเจอกับที่วางแก้วถึง 2 ตำแหน่ง และมีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะ หุ้มด้วยหนังสีดำแบบสีก้าน มาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะ และมาต่อกันที่แผงหน้าจอของเจ้าคันนี้ค่ะ เป็นแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลค่ะ และเลขไมล์น้อยๆเลยค่ะ เพียงแค่150,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะ ถึงเจ้าคันนี้จะเป็น C-Class ค่ะ แต่ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็มีขนาดที่กว้างค่ะ สามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันเลยนะคะ เปิดมาตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่เท้าแขนกลางค่ะ มีช่องเก็บของค่ะ และก็ที่วางแก้วให้ใช้งานอีกด้วยค่ะ และแอร์ของห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ และสำหรับราคา Mercedes-Benz C200 ปี 2010 สภาพใหม่ๆ แบบเนี้ย ไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ ราคาของเจ้าคันนี้อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ราคาเนี้ยถูกใจเพื่อนๆไหมคะ ยังไม่หมดค่ะ นุ้ยยังแถมฟรีให้อีกค่ะ ค่าจัดค่าโอนเอาไปเลยค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้ของนุ้ยนะคะ อย่ารอช้านะคะ สนใจรีบทักมาเลยค่ะ นุ้ยบอกเลยว่าแย่งกันแน่นอนค่ะคันนี้เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะมาลองรถหรือดูรถมาได้เลยค่ะที่ HPC Garage ค่ะ นุ้ยฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ